สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาลองโชว์เจ้าผลฟอลคอนนะคะเพื่อนๆ ว่าคนที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย เขาอะจะรู้สึกชอบไหม อยากได้ไหม ดู คนนี้เขาชอบนะครับเพื่อนๆ และผมลองเป็นผลคอนโทรล เอ้ย ลองเป็นผลความคิดสร้างสรรค์ดูสิ พีซ นี่แตกแล้วเนี่ย จะเอาไหม ได้ไหม ได้ไหม เออ คนนี้เขาไม่ชอบนะครับเพื่อนๆ เขาชอบไหมเนี่ย เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบครับ ชอบฟอลคอนมากกว่า เดี๋ยวผมจะมาต่อ EP หน้านะคะเพื่อนๆ